สวัสดีค่ะ papapha นะคะ วันนี้นะคะ papapha จะพามาดูน้องนมค่ะ ไม่รู้น้องนมเป็นอะไรทุกคนเห็นไหม เห็นหรือเปล่า คือเราพาน้องนมไปตัดขนมาอาบน้ำมาหลายครั้งมากๆทุกคน ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ กลับมาปาปาภานึกว่าน้องนมอะโดนกัดดูให้ชัดนะ ตอนแรกอะนึกว่าเขาอะโดนที่คอ ตรงนี้โดนงับ แล้วก็ตรงนี้ที่พยายามจะเอาให้ทุกคนดูเห็นไหม คือมันมีประมาณสามแผลได้อะแต่ว่าวันนี้มาดูสิ ตรงเนี้ย ก็เป็นแผลอีกอะทุกคนดูเป็นแหว่งแหว่งนะ ตรงนั้นสามใช่ไหมตรงนี้สี่ตรงนี้ห้าและตรงนี้หกทุกคนดู คือคือเป็นทั้งทั้งร่างกายเขาเลยอะทุกคน ดู แล้วไม่รู้ว่าคันหรือว่าเป็นเชื้อราหรอหรือเป็นอะไรอะไม่รู้เหมือนกันน่ะ อาจจะต้องให้หมอดูนะ คือนี่นี่มันจะเป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะทุกคนดู เอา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 หนีแล้วหนีแล้ว เห็นปะ เอาหาย แล้วปาภาก็เลยจะฉีดนาโนให้คือเพิ่งเห็นวันนี้ไง แล้วน้องนมก็เดินไปเดินมาทุกคน ไม่ให้ปาภาฉีด มาขอฉีดตรงนี้หน่อยตรงนี้ เอาฉีดไม่โดน สีมันฟ้าฟ้าๆนะ อืมฉีดก่อนเย็นปะ เย็นใช่ไหม อืม ก็ปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บแล้ว วิ่งหนีไง บ้านใครเป็นอย่างนี้มั่งอะแพ้หรือเปล่าแพ้แชมพูหรือเปล่าหรือว่าเป็นเชื้อรากันแน่ฮะมาบอกแม่ก่อน เห็นไหมแม่แม่เห็นโต๊ะ <laughs> เห็นโต๊ะจะกระโดดกระโดด กระโดดกระดิ่ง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  ป้าพาชอบหางเขามากเลยอะหางเหมือนชิมบา หางเหมือนสิงโตอุ้ยน่ารัก อุ้ยสวย เลียตัวเอง มีน้ำเปียกที่หลังใช่ไหมลูกเลียไม่ถึงค่ะคุณแม่ค่ะ เลียด้านไหนก็ไม่ถึงค่ะคุณแม่ เลียยังไงจะถึงคะ เฮ้เลียยังไงจะถึงเดี๋ยวบอกแม่สิ คนอะไรทำไมสวยสวย ฮะ <laughs> หูเลียน่ารักจัง ทำไมทำงั้นนะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะว่าความน่ารักของเขาอะ คือเขามีความเป็นเจ้านายสูงนี่ป้าพาอยู่ในกล้อง เขามีเขามีโอ้โหมองสาดส่องค่ะ เห็นลิชชี่หรือเปล่าหรือเห็นนกก็ไม่รู้ทำท่าเนี้ยดูดิน่ารักปะล่ะ อันนั้นรักน่ารักขนนี่ละเอียดมากทุกคนแล้วอยู่ๆเป็นแผลอะไรเนี่ยฮะเป็นจ้ำๆทั้งตัวเลยห้าหกจุดอะแล้วตรงอื่นเป็นไหมขอแม่ดูก่อน ฮะตรงอื่นจะเป็นไหมคะ ถ้าจับแบบนี้จับไปเลยอะเขาไม่ว่านะแต่ถ้าทำท่ายึกยึกยักยักจะจับไม่จับเนี่ยโดนตบค่ะทุกคน บ้านทุกคนเป็นไหมคะมีใครโหดร้ายที่สุดในบ้านปาปาภานี่โหดร้ายที่สุดคือน้องนมนะดูสิ เขาก็จะไม่ค่อยโอเคเหมือนตอนนี้โอเคใช่ไหมจับอย่างเงี้ยโอเคมนุษย์ดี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 เอาเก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 าเข้าไปดีมากดีมากสักพักเอา เห็นไหมสักพักอยากจะกัดเราก็กัดอะทุกคน คือมีความเป็นตัวเองสูงมากเลยเห็นไหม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  หนักใจจริงๆอะไรอะลูกนี่อะไรเนี่ยเอ้า <laughs> ไม่ชอบให้จับท้องเหมือนแม่ค่ะไม่ชอบให้จับท้องใช่ไหมคะปาปาภาก็ไม่ชอบให้จับท้องจะกระชี้ ไม่ชอบค่ะเนี่ยเอาเอา โอเคโอเคโอเคไม่จับท้องลาไปละลาท่านผู้ชมก่อนมาขอดูข้างหลังอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เอา นี่สายตานั้นเห็นยังทุกคนเห็นจะเอายัง ขอดูแผลข้างหลังดูสิ จบกันค่ะทุกคนไม่มีแผลข้างหลังให้ทุกคนดูแล้วค่ะถ้ายังไงเราจะลากันไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって。